สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับแหมชาวกาวเนี่ยมันโพสต์ตั้งข้อสงสัยครับเพื่อนว่าทำไมยูเนสโกกับประเทศไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรเบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่านะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสีย
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ถึงได้จัดมรดกโลกนะครับให้โจรเสียมแบบรัวๆนะครับเพื่อน <laughs> โอ้ตายแล้วมึงก็เข้าใจแหมตั้งชื่อใส่ร้ายป้ายสีพวกเรานะครับ <laughs> ประสาทกูเสียอ่ะไม่เป็นไรช่างหัวมันนะครับเพราะมีโอ้ยบางเรื่องที่สำคัญกว่านี้ครับเพื่อนๆ <laughs> คืออะไรล่ะครับไอ้เหม็นมันโกรธแค้นครับเพื่อนๆโอ้โหมันสาบแช่งหน้าดูเลยนะครับทำให้ชาวกาวด้วยกันเนี่ยนะครับแหมมีอารมณ์ร่วมครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้แหมไอ้เปิดไอ้ป่องไปเห็นคอมเมนต์แล้วมันชื่นใจครับเพื่อนๆก็เลยอยากเอามาฝากกวนมือตัวโยงนะครับ <laughs> เช่นเคยครับเพื่อนๆฟังผู้ความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยครับลบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสายจิกกัดไอแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้โหหุ่นสวยความคิดเห็นที่1ยูเนสโกต้องชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชาวเขมร <laughs> โอ้ตายแล้ว มึงมีสิทธิ์อะไรไปทวงค่าเสียหายอะไรเขา <laughs> โอ้มึงนั่งดมไปเปียกเน่ากาวบูดของมึงอ่ะดีที่สุดแล้วนะครับเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเอ้าเดี๋ยวเขาไม่เล่นด้วยน่ะทะลึ่งเนี่ยพลิกคำตัดสินขึ้นมาอ๋อเพิ่งนึกขึ้นมาได้ไอ้นี่ฝรั่งเศสบันทึกว่าเป็นของเสียมของสยามนะครับเอาข่าวพระวิหารมาคืนเรา <laughs> ตายเลยเอาปราสาทบายนมาคืนเรานะครับแหมเอาจังหวัดเสียมราชมาคืนเราอยู่ๆก็มาคืนเราเฉยๆอย่างนั้นก็เป็นไปได้นะครับเพราะอะไรอะไรอะไรในโลกใบนี้มันก็เป็นไปได้หมดครับเพื่อนๆเพราะอะไรนะครับอ้าวแหมฝรั่งมังค่ามาก่อนเขาไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้ดมเป็นเปียกเน่ากาวบูดนะครับแถมที่สำคัญคืออะไรครับเพื่อนทานเองบ้าหน้าร้อนด้วยเนาะ <laughs> โอ้โห เขาก็แหมเป็นคนรักสัตว์นั่นแหละครับถ้าเขาเห็นแบบนี้โอ้โหมึงไอ้ชาวกาวเอ๋งหมดสติไม่รู้เรื่องแถมเป็นบ้าติดเชื้อมึงยังแดกได้ลงคอนะ <laughs> โอ้ตายไรงามไส้ กูไม่ให้มึงดีกว่านะครับ <laughs> ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าก่อนหน้านี้ไอ้เหม็นมันไปทำอะไรเอาไว้นะครับมันถึงได้ทั้งเขาพระวิหารได้ทั้งจังหวัดเสียมราชไปแต่ยูเนสโกแล้วก็ประเทศฝรั่งเศสรู้ดีที่สุดครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ประสาทความคิดเห็นที่2ยูเนสโกไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเรื่องภายในของอาเซียน
กูจะเสีย
<laughs> โอ้โหตายแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นนะมึงลำบากเลยเพราะอะไรล่ะครับแม่ก็เสียมสยามไทยเขาไม่ยอมให้มึงเอาเขาพระวิหารไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับไอ้นี่แหมทะลึ่งนะครับเพื่อนๆลืมกำพืชตัวเองนะครับว่าจริงๆแล้วแหมเป็นแค่คนป่าแก้ผ้าเดินครับ <laughs> โดมเป็นเปียกเน่าโดมกาวหมดอายุแถมทานเอ่งบ้าหน้าร้อนนะครับ <laughs> โอ้โห และที่อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะอะไรล่ะครับเพื่อนก็อาศัยบารมีแหมความสนิทมักคุ้นจีเขาเรียกทาสเก่านายเดิมของฝรั่งเศสนี่แหละครับเพื่อนถึงได้ใช้วิธีเล่นแร่แปลงธาตุสร้างหลักฐานเท็จนะครับแม้แล้วก็เอาเขาพระวิหารที่เป็นของเราไปนะครับบอกตรงๆจากไอ้พวกศาลระหว่างประเทศหรือนะครับไอ้พวกมหาอำนาจนอกภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะครับไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจทหารไทยไม่ถอยเด็ดขาดเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้าเราอยู่กันมาตั้งนมตั้งนานดั้งเดิมไม่ใช่ปี2ปีนะครับอยู่กันมาจะพันปีอยู่แล้วนะครับ <laughs> ไอ้นี่แหมเพิ่งออกมาจากป่าได้ไม่นานนะครับแหมใช้วิธีสกปรกนะครับร่วมมือกับคนของเราเองนี่แหละครับเพื่อนที่บางทีมันอาจจะเป็นเชื้อสายต่างด้าวก็ได้นะครับมันถึงไม่รู้บุญรู้คุณนะครับชอบเนรคุณบ้านนี้เมืองนี้อยู่เรื่อยๆนะครับบอกก่อนนะครับถ้าวันข้างหน้าไม่มีบ้านนี้เมืองนี้พวกมึงจะอพยพไปอยู่ที่ไหนนะครับเพราะอะไรล่ะครับโอ้โห คุยว่าเก่งนักเก่งหนากันทุกประเทศเลยสุดท้ายแห่กันอพยพหนีความกันดารอดอยากลำบากนะครับหนีทุกสิ่งทุกอย่างมาอาศัยอยู่บ้านนี้เมืองนี้นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรดตาป้อน
ความคิดเห็นที่ 3 รองรับมรดกโลกให้กับโจรเสียมทุกอย่างกับไม่ให้ความสำคัญต้นฉบับที่มีหลักฐานคือบันทึกจากกำแพง
โอ้เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อน กำแพงก็ไม่ใช่ของตัวเองนะครับเพื่อนๆแถมทำไมรู้ไหมครับวันดีคืนดีทะลึ่งหน้านะครับไปแกะสลักบ้าๆบอๆ <laughs> โอ้ตายบันเทิงกันละมึงคราวนี้
ไอ้ฝรั่งมังค่ามันก็งงดิครับเพื่อนอ้าวเฮ้ยไอ้กำแพงนี่มีรูปไดโนเสาร์ด้วยแล้ววะ
โอ้ไอ้งามไส้เพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็ไอ้ไดโนเสาร์เนี่ยเต่าล้านปีสัตว์ล้านปีเนี่ยเพิ่งจะขุดพบได้เมื่อไม่นานนะครับอุ้ยแม้ยังไม่พอ100 ปีเลยไอ้ชาวกาวก็ทะลึ่งทำยังก็ตัวเองเนี่ยโอ้รู้จักกันมาเป็นพันปีทั้งที่ก่อนหน้านี้ทานเองบ้านะครับ
โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้ประสาทเสียนะครับไอ้โรดตาป้อน
ความคิดเห็นที่ 4 รัฐบาลต้องจัดการกับยูเนสโกขั้นเด็ดขาดเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างในการตัดสินครั้งต่อไป
โอ้โหงามไส้ประสาทกูจะเสีย
มึงยาวอะไรไปจัดการเขานะครับลำพังตัวเองเนี่ยแหม ยังเอาตัวไม่รอดเลยนะครับ <laughs> อาศัยเขาไปทั่วบอกตรงๆถ้าไม่มีมหาอำนาจต่างชาติใครจะบริจาคอะไรให้มันนะครับตายเลยนะครับโอ้โห เผลอๆเองบ้าไม่มีให้ทานอีกนะครับ <laughs> นี่ยังไม่รวมกับประเทศไทยนะครับที่แหมพยายามลักลอบเข้ามาเป็นแรงงานนะครับถึงมีเงินมีทองกลับไปบ้านเมืองตัวเองไปซื้ออาวุธแต่นะครับแม้อยู่ไม่เป็นทะลึ่งนะครับชอบซ่านั่นแหละครับเพื่อนวันดีคืนดีหลุดยิงมานะครับสุดท้ายนั่งร้องไห้งอแงนะครับ ขอความเห็นใจโอ้ตายเลยบันเทิงกันละมึงคราวนี้ และไปขอความเห็นใจกับใครก็อีกครับก็ชาวโลกอีกนะครับสุดท้ายก็คือมึงก็พึ่งเขาทุกอย่างนั่นแหละครับเพื่อน <laughs> ยังมีหน้ามาทะลึ่งซ่าจะไปจัดการเขาตายเลยนะครับไอ้นี่ดมเป็นเปียกเน่ากาวบูดพอเข้าใจได้แต่น่าจะติดเชื้อเอ่งบ้าจนหลุดไปแล้วแล้ว <laughs> มึงหลุดไม่พอกูก็ยังพอว่ามึงเล่นเอากูหลุดไปด้วยนะครับ <laughs> โอ้ประสาทกูจะเสีย สุดจริงก็เพื่อนเหม็น ความคิดเห็นที่ 5 ชาวเขมรต้องร่วมกันแบนยูเนสโก <laughs> เขา ไม่ได้ส่งสินค้าไปขายให้มึงไงเหม็นแล้วมึงก็ไม่มีปัญญาซื้อสินค้าเขาด้วยเพราะอะไรล่ะครับเอ้าแหมอะไรที่เป็นมรดกโลกนี่บอกตรงๆราคามูลค่ามหาศาลนะครับมีเงินมีทองก็จัดหามาเป็นเจ้าข้าวเจ้าของของตัวเองไม่ได้นะครับเพื่อนๆนอกจากจะอย่างเงี้ยแหละครับคัดลอกเขาเคลมเขานั่นแหละครับเพื่อนๆ <laughs> มึงนั่งดมปังเปียกเน่ากาวบูด แล้วก็หาเองบ้าทานไปเลยเหม็นแหมมึงอย่าคิดมักใหญ่ไฟสูงเกินตัวนะครับเดี๋ยววันข้างหน้าไม่มีกาวบูดไม่มีเอ่งบ้าไม่มีแป้งเปียกเน่านะครับให้ดมให้ทานนะตายเลยนะครับมึงลงแดงกูช่วยมึงไม่ได้นะไอ้เหม็น <laughs> โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาป้อนก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมมาเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่หันเข้ามารับชมรับฟังอุ้ยลิ้นลวนขออภัยขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> โอ้ประสาทกูจะเสีย
ไปร้องเพลงดีกว่าเจ็บปวดใจเมื่อคนรักนั้นมาตีจากจึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันรินไหลเมื่อรู้เธอจากไปช้ำใจเลยโสดบะหมี่ปาโจ ไอโลตาปอน